ร้านอาหารด้วยครับต้องยอมรับว่าธุรกิจร้านอาหารนะครับก็ติดลบมา 2 ปีแล้วนะครับท่ามกลางการระบาดของโควิด -19 นะครับก็ทำให้กำลังซื้อนั้นชะลอตัวลงไปนะครับแต่ล่าสุดนะครับทางศูนย์วิจัยกสิกรไทยมองเลยนะครับว่าปีนี้ขึ้นปีใหม่แล้ว 2565 คาดหวังนะครับว่าธุรกิจร้านอาหารจะกลับมาขยายตัวได้ประมาณ 5-9.9% มีหลากหลายปัจจัยด้วยกันนะครับที่จะเข้ามาช่วยสนับสนุนหนึ่งในนั้นก็คือมาตรการกระตุ้นกำลังซื้อของภาครัฐนั่นเองนะครับที่จะทำให้ประชาชนเนี่ยออกมาจับจ่ายใช้สอยมากขึ้นน่าจะส่งผลดีต่อธุรกิจร้านอาหารครับโดยศูนย์วิจัยกสิกรไทยนะครับก็พูดถึงภาพรวมนะครับแนวโน้มธุรกิจร้านอาหารในปีนี้ยอมรับนะครับว่ายังเป็นปีที่ต้องเพิ่มความระมัดระวังเนื่องจากตลาดนะครับยังมีปัจจัยเสี่ยงท่ามกลางการระบาดนะครับของโควิดสายพันธุ์ใหม่
ค่ะ
Omicron รวมทั้งในอนาคตก็ไม่มีใครรู้นะว่าอาจจะเกิดสายพันธุ์ใหม่ๆเกิดขึ้นก็ได้ดังนั้นเรื่องของโรคระบาดโควิดก็ยังคงต้องติดตามอยู่นะครับรวมไปถึงกำลังซื้อของผู้บริโภคนะครับที่ตอนนี้เนี่ยอาจจะยังไม่ได้มาฟื้นตัวหรือว่ากลับมาอย่างเต็มที่แต่ก็ยังมีปัจจัยบวกอีกหลายปัจจัยเหมือนกันนะครับที่จะทำให้ภาพรวมธุรกิจร้านอาหารปีนี้กลับมาขยายตัวได้หนึ่งในปัจจัยบวกสำคัญนะครับคือนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐที่จะเข้ามากระตุ้นการใช้จ่ายเข้ามากระตุ้นกำลังซื้อของประชาชนถามว่ามาตรการอะไรบ้างอย่างเช่นคนละครึ่งเฟสที่ 4 ตอนนี้เว้นวรรคไป2เดือน
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวรอการเดือนมีนาคมนะมีนาคมเมษายนนะครับก็จะออกมาเฟสที่
ค่ะ
4 แต่เดี๋ยวรอดูว่าวงเงินเนี่ยจะเท่าไหร่กันแน่โดยทางศูนย์วิจัยกสิกรไทยนะครับประเมินนะครับว่าในปี 2565 ธุรกิจร้านอาหารน่าจะกลับมาเติบโตประมาณ 5% ถึง 9.9% หลังจากหดตัวนะครับในช่วงปี 2564 ที่ผ่านมาซึ่งก็จะเห็นว่าหลังจากที่ภาครัฐเนี่ยเริ่มมีการผ่อนคลายนะครับมาตรการควบคุมให้สามารถที่จะเปิดร้านอาหารได้ประชาชนเองก็เริ่มกลับมาใช้บริการมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะนะครับในห้างสรรพสินค้าตามแหล่งท่องเที่ยวต่างๆขณะเดียวกันนะครับตอนนี้จะเห็นว่าผู้ประกอบการธุรกิจร้านอาหารก็กลับมาทำการตลาดทำแคมเปญทำโปรโมชั่นกันมากขึ้นเช่นเดียวกันนะครับกับผู้ให้บริการแอปพลิเคชันจัดส่งอาหารออนไลน์ที่ตอนนี้ก็จับไม้จับมือกับบรรดา partner ร้านอาหารก็มีการกระตุ้นยอดการใช้บริการครับโดยทางศูนย์วิจัยกสิกรไทยครับเขามีการประเมินนะครับว่าหากการระบาดของโควิดไม่ได้ขยายตัวรุนแรงเป็นวงกว้างจนก่อให้เกิดการยกระดับนะครับมีมาตรการสั่งห้ามปิดร้านอาหารก็คาดหวังนะครับว่าปีนี้อย่างที่บอกว่าน่าจะเป็นปีที่ดีของธุรกิจร้านอาหารหลังจากซบเซามา2ปีครับ
ใช่ค่ะ คุณผู้ชมคะทีนี้มาดูกันหน่อยนะคะ ธุรกิจร้านอาหารเองจะมีมูลค่ารวมประมาณ 378,000 ล้านบาทถึง 396,000 ล้านบาทนะคะ อย่างที่คุณไอซ์ได้บอกไปว่าน่าจะกลับมาโตได้ 5% ถึง 9.9% นะคะ ทีนี้รูปแบบร้านอาหารก็ต้องยอมรับว่ามันก็มีการบริการหลากหลายรูปแบบด้วยกันนะคะ
อืม ครับ
ถ้าไปดูในส่วนของร้านอาหารที่ให้บริการแบบ full option หรือ full service เต็มรูปแบบเลยนะคะ จะเห็นการเติบโตที่เร่งตัวขึ้นจากฐานที่ต่ำในปีก่อนค่ะ กลุ่มนี้นะคะจะทยอยกลับมาฟื้นตัว ก่อนจะเป็นกลุ่มร้านอาหารที่อยู่ในห้างสรรพสินค้า และร้านอาหารที่มีชื่อเสียงค่ะ รวมไปถึงพื้นที่ท่องเที่ยว จังหวัดที่เป็นจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวนะคะ โดยเฉพาะในช่วงฤดูการท่องเที่ยว อย่างเช่นที่ไหนบ้าง
อืม
อยุธยาบางแสน
ครับ
พัทยา หัวหิน นครปฐมนะคะ ขณะที่ร้านอาหารที่ตั้งอยู่บริเวณอาคารสำนักงานเนี่ย อันนี้น่าจะฟื้นตัวจำกัด แล้วก็ต้องดูด้วยว่าถ้าในอนาคตเองมี work from home อันนี้ก็อาจจะกระทบต่อเนื่องนะคะ
ครับ
ทีนี้รูปแบบที่2ค่ะ เป็นร้านอาหารที่ให้บริการแบบจำกัด การขยายตัวจะมาจากการขยายสาขาในกลุ่มอาหารจานด่วน และก็ร้านอาหารขนาดเล็กที่คาดว่าจะกลับมาเปิดตัวมากขึ้นกว่าเดิม ก็คือมากกว่าปีที่ผ่านมาปี 64 อย่างเช่น กลุ่มร้านอาหารที่เขาไม่มีหน้าร้าน รวมไปถึงร้านอาหารรูปแบบใหม่นะคะ ที่มีความคล่องตัวสูงค่ะ มีพื้นที่เป้าหมายบริเวณอยู่อาศัยปั๊มน้ำมันทั้งพื้นที่กรุงเทพรอบนอก รวมไปถึงปริมณฑลแล้วก็หัวเมืองหลักๆ ตามจังหวัดใหญ่ๆ จังหวัดที่เป็นจุดหมายปลายทางจังหวัดท่องเที่ยวเหมือนกันนะคะ ส่วนรูปแบบที่ 3 คือร้านอาหารข้างทางกันบ้างค่ะที่มีหน้าร้านกันก่อนนะ
อืมครับ
อันนี้มองว่ายังขยายตัวได้ต่อเนื่อง และก็กลุ่มร้านอาหารข้างทางยังได้รับปัจจัยหนุนจากโครงการของภาครัฐ นั่นก็คือคนละครึ่งนี่แหละค่ะอันนี้ก็เป็นรูปแบบต่างๆ ที่จะเห็นการฟื้นตัวขึ้นมาทำให้ยิ้มได้บ้าง แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้นะคะ ราคาต้นทุนสินค้ามันก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ถูกจับตามองว่ามันจะกระทบกับผู้ประกอบการมากน้อยขนาดไหน และที่สำคัญคือกระทบกับผู้บริโภคอย่างเราๆที่ไปซื้อกันนี่แหละค่ะคุณผู้ชม
ใช่ครับ ใช่ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยเสี่ยงที่ยังคงต้องติดตามนะครับ